เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดชัยภูมิเป็นภาพนาทีชีวิตชาวบ้านกระโดดลงน้ำช่วยสุนัขตั้งท้องที่พลัดตกฝาย น้ำไหลแรงนะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอด เจ้าหน้าที่อบต.โอโลนะครับลงน้ำไปช่วยสุนัขตั้งท้องที่พลัดตกลงไปในฝายน้ำล้น ใช้มือข้างหนึ่งอุ้มสุนัขไว้ อีกข้างจับยางล้อรถยนต์นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนช่วยอุ้มสุนัขอีกด้านหนึ่งก่อนที่คนข้างบนจะช่วยกันดึงเชือกที่ผูกไว้กับห่วงล้อยางรถยนต์ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึงขึ้นได้สำเร็จนะครับรอดทั้งชีวิตคนและชีวิตสุนัขเหตุเกิดบริเวณฝายน้ำล้นคลองไผ่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินายพวงพลหมู่โสพลนะครับอายุ 52 ปีเจ้าหน้าที่อบต.โอโลคนที่ลงไปช่วยสุนัขเล่าว่าเห็นสุนัขตั้งท้องโตนะครับเดินตามเจ้าของมาจับปลาถูกน้ำซัดตกลงไปในน้ำใต้ฝายน้ำล้นหาทางขึ้นไม่ได้กระแสน้ำแรงมากนะครับลงไปช่วยคนเดียวไม่ได้น้ำแรงต้องใส่ชูชีพด้วยสำหรับฝายคลองไผ่ช่วงนี้กระแสน้ำแรงมากนะครับลึกประมาณ 2 เมตรฝากผู้ปกครองเตือนลูกหลานให้ระวังด้วยนะครับชอบมีวัยรุ่นเอารถจักรยานยนต์มาล้างจุดที่สุนัขพลัดตกก็ให้ระวังด้วยจึงนำเสื้อชูชีพมาแขวนไว้ให้ใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยครับ